สายพานก็ตึงใช้ได้อยู่ แต่มันจะบิดมีอาการบิดนิดนึงนะครับเนี่ยครับมีอาการบิดนิดนึงเดี๋ยวผมจะต้องแก้นะครับอาจจะต้องอัดน็อตสกรูเกลียวปล่อยเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวตรงนี้นะฮะ เพิ่มเข้าไป แล้วก็ตรงแป้นตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นที่วาง receive นะ จริงๆด้วยนะครับเดี๋ยวมารอชมโปรเจกต์ลำนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะหงายท้องให้ดูด้วยนะครับจะทำให้แบบว่า mechanic ดีกว่าลำที่ผมทดสอบ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีงานเข้ามา1ลำนะครับ เป็น Talon Sport นะครับ เอามาใส่ servo Turbo Pro เฟืองเหล็กนะครับ ซึ่งผมจะ เอามาใส่ตรงยกพีทด้วยนะครับ แล้วก็มาใส่ตรงกันหางด้วยนะครับ แต่ว่าลำของผมที่ผมทำเนี่ยก็คือในส่วนของกันหางเนี่ยจะเป็น servo ALIGN นะที่ผมเห็นนะฮะตัวของผมนะฮะที่ผมเป็นหงายท้องตีลังกา แต่ทีนี้ลำเนี้ยนะครับก็จะเป็นกันหาง Turbo Pro ด้วย ก็คือ 4 ตัวเนี่ยเป็น Turbo Pro ทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งหมดเลยแต่นี้เดี๋ยวลองมาดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ ในตัวลำนะครับก็มีกล่อง K-bar เหลืองอยู่นะครับ กล่อง K-bar เหลือง ส่วนของวิทยุนะครับก็จะเป็น T6J นะครับตัวนี้ นะครับ T6J แล้วก็ที่ให้มา อีกก็จะเป็นแบตเตอรี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูนะแบตเตอรี่ยังไง เดี๋ยวเรามาดู mechanic ของฮอลำนี้นะครับว่าเป็นยังไง จะไปต่อได้ไหมอะไรยังไงนะครับ แบตก็จะเป็นนี่ครับ อันนี้มันยี่ห้อ Violin 2,200 มิลลิแอมป์ 3 เซลล์นะครับ ในนี้น่าจะเป็นมอเตอร์กับ speed แล้วล่ะ ผมเดานะ น่าจะใช่ ลำนี้เหมือนผมจะต้องประกอบใหม่หมดเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า อันนี้ receive นะครับ receive อันนี้ speed control นะครับ ใส่ถุงมา แพทินัม60 แอมป์นะครับ ดูข้างๆนะฮะ จะเป็น 60 แอมป์ แล้วก็เอา servo กันหางมีมาให้แล้ว ใส่แค่3ตัวนะครับ ไม่ใช่4แล้วล่ะ เนี่ยครับ servo กันหางก็จะเป็น KST รู้สึกว่าจะเป็น 515 นะ ไม่เห็นป้ายอะไรเลยนะฮะ นี่ครับ KST 515 นะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นแป้นมอเตอร์ มอเตอร์ไม่มีมาให้นะฮะ เหมือนผมจะต้องเอามอเตอร์ผมใส่เข้าไปหรือเปล่า คิดว่าน่าจะใช่นะ ผมจะเอาตัวเนี้ย ให้ไปก็ขายในสภาพมือสองนะครับ ใช้ได้อยู่ นะครับ แต่ตัวที่ผมใส่ ทดสอบ Servo Tower Pro เนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์ Tarot นะครับ มอเตอร์ Tarot นะครับอันนี้ก็จะยุคเก่าแก่เลยนะครับ ตัวนี้แต่ใช้ได้อยู่ นะครับ ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ใส่ให้ เดี๋ยวนี้มาดูตัวฮอนะครับ ตัวฮอเนี่ยหางเนี่ยเป็นระบบสายพาน นะครับ แล้วก็มีตัวเขาเรียกว่าสระเอ <laughs> สระเอนะครับ เอาใส่ servo กันหางตรงนี้ แต่เงี้ยผมดูแล้วหงายท้องได้แน่นอน เบสก็ไม่มีนะ ไม่เห็นมีเบสมาให้เลย เบสไม่มี เหมือนผมจะต้องเอาเบสจีนใส่ไปให้นะครับ ก็ใช้เป็นเบสจีนคู่นี้ดีกว่า นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะให้ไป นะครับ ชุด head เป็น DFC นะครับ DFC นะครับ เดี๋ยวจะต้องเช็ค mechanic ด้วยนะครับว่า spindle มีคดมีงอ main shaft คดงออะไรไหม นะครับ อันนี้เป็น Tarot Sport V2 น็อตก็ไม่ครบก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมหาใส่ให้นะครับ จนได้นะครับ อันนี้ผมว่าพี่เอาออกดีกว่าไหม <laughs> มันติดกาวไว้เหรอหรือยังไง ไม่เป็นไรก็ไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับผมก็ไม่เห็นมันหลุดเลยนะฮะ น่าจะหยอดกาวไว้เพื่อที่จะเวลาลงจอดมันก็จะจิกกับกระจิกกับพื้นอะไรประมาณอย่างนี้นะ สายรัดแบตไม่มีเดี๋ยวผมหาให้ นะครับ เดี๋ยวหาให้นะครับ พอเวลาหมุน main rotor นะครับ ไม่มีเสียงกึกแกกกึกแกกกึกแกกเหมือนของผมนะฮะ อันนี้คือเงียบเลยนะครับ ก็คิดว่าโอเค ต้องโอเคเลยแหละนะครับ แต่ตรงค้ำบูมของพี่มันสั้นไปหรือเปล่า แต่คือก็ได้นะ บูมก็มีบุบๆตรงนี้นิดนึง นะครับ เนี่ยก็จะมีบิดนิดนึงนะครับ มีบิดนิดนึง แต่ต้องอาจจะต้องแก้ mechanic อ๋อมีน็อตยันตรงนี้ไว้นะครับ มีน็อตเกลียวปล่อยยันไว้เพื่อไม่ให้บูมมันถอยเข้าถอยออกนะฮะ สายพานก็ตึงใช้ได้อยู่ แต่มันจะบิดมีอาการบิดนิดนึงนะครับเนี่ยครับมีอาการบิดนิดนึงเดี๋ยวผมจะต้องแก้นะครับอาจจะต้องอัดน็อตสกรูเกลียวปล่อยเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวตรงนี้นะฮะ เพิ่มเข้าไป แล้วก็ตรงแป้นตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นที่วาง receive นะ จริงๆด้วยนะครับ เดี๋ยวมารอชมโปรเจกต์ลำนี้นะครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะหงายท้องให้ดูด้วยนะครับ จะทำให้แบบว่า mechanic ดีกว่าลำ ที่ผมทดสอบ ตัวนั้นนะครับ จะทำให้ดีเลยแหละ คือจะให้แบบหางในปึ๊กปักปึ๊กปัก แล้วก็ในส่วนของ main rotor เนี่ยคือก็จะหมุนอยู่ในแกน แล้วก็จะ หงายท้องนะครับ บินตีลังกาเบาๆให้ดูด้วยสำหรับลำนี้นะครับ เวลาผมทำฮอให้ลูกค้าเนี่ยผมทำด้วยใจนะฮะผมทำแบบว่าอยากให้มันดีนะฮะอยากจะให้มันแบบว่าออกไปแล้วเนี่ยคือทุกอย่างมันเป๊ะๆนะครับ กับ servo แบบถูกๆนะครับ80 บาท นะครับ ก็โอเคสำหรับในคลิปวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะ Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็ติดตามผลงานของเอกสายหมุนด้วยนะครับ เดี๋ยวลำนี้ติดตามรับชมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ เวลาที่แบบว่า มี งานลูกค้าเข้ามาแล้วก็ลูกค้าก็จะมีความหวังนะครับ ว่างานที่ออกไปเนี่ยคือจะต้องดีแน่นอนทดสอบหงายท้องตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยให้ดูด้วยนะครับ ยังไงก็ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็ยังไงก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วก็ท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจนะครับ อยากจะได้ Servo Turbo Pro เฟืองเหล็กนะครับ add ไลน์มาที่เบอร์โทรผมได้เลยนะครับ แล้วก็เอากี่ตัวก็ว่ากันไปนะครับ เอาไปใส่เครื่องบินปีกใส่เฮลิคอปเตอร์นะครับ ฝึก 3D บินหงายท้องตีลังกาได้ผมทดสอบแล้วนะครับ ก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วนะครับ คลิปคือคำตอบนะครับทำไปประมาณ 2 คลิปแล้วนะฮะเดี๋ยวจะมีคลิปที่ 3 คลิปที่ 4 นะครับ มาอีกเรื่อยๆนะครับ อาจจะเริ่มบินหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น pirouette flip มั่ง TikTok ข้างมั่งดูซิว่ามันจะ ได้ ถึงไหนอะไรยังไงนะครับ ตกก็ไม่เสียดายนะครับ แต่ว่าในส่วนของ mechanic ลำนั้นน่ะเดี๋ยวผมจะแก้ไขอีกทีนะครับ ในเรื่องของหางที่ลูกปืนมันดังแก๊ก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 นะฮะแล้วก็พวกชุด head ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามรับชมกับผลงานของผมนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับ ที่เข้ามา Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ หลับฝันดีนะครับ เจอกันอีกทีนะครับ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ